คือการทำงานของแกรมมี่ตอนนั้นคือ ทำงานด้วยวิธีใหม่เลยคือบวกกับวงการโฆษณา
อือฮึ
วิธีคิดแบบโฆษณาวงการโฆษณาบวกกับเพลงสมัยใหม่เพราะฉะนั้น
อือฮึ
เวลาเราจะเอานักร้องมาคนหนึ่งเราจะมีนักร้องก่อนไม่ใช่เพลงก่อนนะ
อ๋อเหรอฮะ
มีนักร้องก่อน
อ๋อ
มีนักร้อง
ศิลปินมาก่อน
แล้วก็ แล้วเราก็มาวิเคราะห์กันว่าเขาเป็นบุคลิกแบบไหนที่เป็นตัวเขาอ่ะเขาอาจจะเป็นดาราที่เล่น หนังเล่นละครบทนั้นบทนี้เยอะแต่ตัวเขาจริงๆอ่ะเป็นใครบางทีต้องเอามาคุยกันจนแบบรู้เรื่องส่วนตัวหมดทุกอย่าง
อ๋อ
มาคุยกันจนกระทั่งหลังๆสนิทกันจนกระทั่งเวลา น้องๆนักร้องพวกนี้นักร้องก็น้องรัก อกหักก็จะต้องมานั่งร้องไห้ให้เรา ปลอบมันเหมือนเราเขียนบทให้ตัวละครพูดนะ
อะฮะ
แล้วเราก็ต้อง casting ให้ตรงอ่ะแต่ว่าเรา cast อันนี้เป็น casting มาก่อน
ครับโอเค
casting มาก่อนเราต้องเขียนบทให้มันเข้ากับเขา
ศิลปินมา โอเค
เพราะนั้นเราเขียนบทเพราะนั้นเราแต่งเพลงเราต้องนึกถึงว่าไอ้นี่มันเป็น ตัวแสดงเป็นพรีเซนเตอร์
อือฮึ
มันต้องเหมือนตัวมันที่สุดเราก็ต้อง tailor-made ภาษาแบบนี้นะอยู่ในโหมดนี้
ยกตัวอย่างหน่อยพี่
บิลลี่เนี่ย
อ่าพี่บิลลี่โอแกน
โหมดบิลลี่นี่คือโหมดแบบเบียวอ่ะคือแบบเด็ก เกเรอ่ะ
อ๋อ bad bad หน่อย
bad boy bad boy
อ่า bad boy อ่า ฮะ
bad boy หน่อยแล้วบิลลี่ก็จะได้มุมของ bad boy ในตอนทำตอนนั้นซึ่งก็จะมีแบบเพลงลาออก
อือฮึ อืม
คือภาษาก็จะเป็นอย่างนั้น Why Not Seven ภาษาก็จะเป็นแบบกึ่งเซอร์หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้น
ครับครับครับ
alternative มันกำลังรุ่งเรืองแล้วตัวเขาเป็นแบบนั้นน่ะ
อ่า ครับ
ตัวเองพูดเสียงดังแต่เสือกร้องเพลงพูดค่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
คือเราแต่งเพลงตาม นี้อยู่ในโหมดนี้นะ เรื่องราวมันก็ควรจะอยู่ในโหมดนี้ แล้วก็วาไรตี้ของเนื้อหาของ10เพลงมันก็จงประมาณนี้นะให้มันมีวาไรตี้พอสมควรไม่งั้นมัน จะเป็น monotone มีเร็วช้าหนักเบาอะไรให้มัน
อ
ฟังแล้วมัน
ืม
ต่อเนื่องกันเรียงเพลงแล้วมัน ฟังต่อเนื่องกันโดยที่ไม่น่าเบื่อแล้วเราก็จะไปสู่การแต่งเพลง เอาละคราวนี้ มันจะพูดเรื่องอะไรอ่ะเพลงมันห้าวเพลงมันเสียใจเพลงมัน แน่นอนเพลงรักอกหักมันเป็นเบสิกอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้จะพูดยังไงจะเอาเรื่องอะไรยังไงใส่ปากเขาที่มันเหมาะกับเขาแล้วมัน เขาร้องแล้วเขาอิน พอเขาร้องแล้วเขาอินเนี่ยคนฟังมันก็ต้องอิน
อือฮึ
คือถ้านักร้องร้องแล้วไม่อินซะก่อนเนี่ย คนฟังหรือคนดูหนังมันก็ไม่อิน
ก็จะไม่อินตาม